คือในสสสเองเนี่ยมีแผน ที่แผนการทำงานทั้งหมดเนี่ย15 แผน ความปลอดภัยทางถนนเนี่ยเป็น1ใน
15 แผน
15 แผน
อืม
นอกจากนี้แล้วยังมีแผนอื่นๆ ที่จะมีระบบที่จะเข้ามาสนับสนุน วันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีและเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เพราะว่าเรายังไม่เคยเห็น งานความปลอดภัยทางถนนที่จะมา MOU ว่าด้วยเรื่องของการป้องกันในเด็ก จริงๆเรามีการทำงานร่วมกับทางดร.ปันทางศูนย์วิชาการ แล้วก็มีท่านอาจารย์ สุวรรณเนี่ยเป็นวิทยากรมือฉมัง แล้วก็เอาองค์ความรู้นี้มานะคะสสสแล้วก็เครือข่ายเองนี่มีตัวสื่อ มีเครือข่าย มีระบบสนับสนุนช่องทางต่างๆ มีระบบ ช่องทาง Child Impact ที่จะเอาคู่มือความรู้พวกนี้ค่ะ
ครับ
เข้าไป เราอยากให้มีการกระจายความรู้อันนี้มากขึ้น เชื่อว่าอย่างที่อาจารย์สุวรรณพูดอย่างเช่น น้องๆที่เป็นระดับประถมหรือว่า อนุบาลเนี่ยค่ะ ฟังแล้วเขาก็จะเชื่อแล้วก็ไปบอกผู้ใหญ่
อืม
บอกคุณตาคุณยายแบบนี้มันจะค่อยๆมันจะช่วยกระจายได้เพิ่มมากขึ้น อยากให้วันนี้เป็นจุดสตาร์ทที่ไม่ได้เป็นจุดที่ต่ำที่สุดนะคะ เราเดินมาทางมาระยะหนึ่งแล้ว มีการกระจายและขยายมากขึ้น และเชื่อว่ามันจะสำเร็จ เพราะว่าวันนี้มีหน่วยงานที่จะ MOU ร่วมกันทั้ง 13 หน่วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ